ผมฆ่าวักเกอร์ไปสามตัว ผู้หนีที่หน้าประตู อยากจะเข้ามา แต่ ผมล่อพวกมันออกไป ผมฆ่าพวกมัน ผมช่วยชีวิตพ่อไว้ ผมช่วยชีวิตพ่อไว้ ผมไม่เคยลืมเรื่องที่เราเล่นเป็นชาวนาหรอกนะ ผมรู้วิธีการเอาตัวรอด โชคดีสำหรับเรา ผมไม่ต้องการพ่ออีกแล้ว ผมไม่ต้องการให้พ่อปกป้องผมอีกแล้วอ่ะ ผมดูแลตัวเองได้ พ่อปกป้องผมไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ พ่อปกป้องจูดิตไม่ได้ พ่อปกป้อง เฮอร์เชล หรือเกลน หรือแม็กกี้ มิชอน แดริล หรือแม่ พ่อแต่คิดถึงเรื่องทำฟาร์ม พ่อแค่อยากซ่อนตัว มันรู้เราอยู่ไหน แต่พ่อไม่สนใจอ่ะ เอาแต่ซ่อนอยู่หลังลูกกรงแล้วก็รอมันมา และตอนนี้พวกเขาไปแล้ว ก็เพราะพ่ออ่ะ พวกเขาคาดหวังในตัวพ่อเป็นผู้นำพวกเขานะ แต่ตอนนี้ พ่อมันไร้ค่า